สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ข่าว 1 นาที เศร้าอีกพบชายติดโควิดเสียชีวิตในบ้านพักกู้ภัยสะเทือนใจแม่ก็อาการหนักนั่งเฝ้าร่างลูกชายไม่ห่างสลดเพิ่งเสียพ่อไปเมื่อ3วันที่แล้วเพื่อนบ้านวอนหน่วยงานรับตัวไปรักษาเมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 30 เมษายน 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานเจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจจากมูลนิธิร่วมกตัญญูนำกำลังพร้อมด้วยอุปกรณ์และน้ำยาฆ่าเชื้อและชุดป้องกันโควิดเดินทางมาที่บ้านพักเลขที่ 88/198 หมู่ที่ 8 หมู่บ้านเฟื่องฟ้า 12 ตำบลเทพารักษ์ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการเพื่อเข้าไปเก็บและบรรจุร่างของชายวัย 42 ปีที่ติดโควิดเสียชีวิตอยู่ในบ้านพักโดยมีรายงานจากเจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจว่าภาพสุดสะเทือนใจที่เจอในบ้านหลังนี้ตอนแรกคือพบมารดาวัย 60-65 ปีซึ่งติดโควิดเช่นกันนั่งเฝ้าศพบุตรชายอย่างไม่ห่างในสภาพร่างกายของคุณยายรายนี้ก็ป่วยสาหัสจนขับถ่ายเปรอะเปื้อนติดเสื้อผ้าแล้วเช่นกันสร้างความหดหู่ให้กับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างมากขณะที่เพื่อนบ้านเผยครอบครัวนี้ก่อนหน้านี้บุตรชายคนเล็กซึ่งเป็นพนักงานในผับย่านทองหล่อติดเชื้อโควิดทำให้แพร่กระจายเชื้อสู่คนในครอบครัวแต่บุตรชายคนเล็กมีทางโรงพยาบาลเอกชนในกทม.มารับตัวไปรักษาจนกระทั่งเมื่อ3วันที่ผ่านมาบิดาวัย 70 ปีซึ่งป่วยติดเตียงอยู่แล้วและติดโควิดซ้ำได้เสียชีวิตลงล่าสุดวันนี้บุตรชายคนโตวัย 42 ปีเสียชีวิตคาบ้านพักอีกรายขณะที่มารดาจากการสอบถามเพื่อนบ้านทราบว่าอาการป่วยจากโควิดหนักพอกันแต่ยังไม่มีหน่วยงานใดมารับตัวไปรักษาจึงอยากวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรีบมารับตัวคุณยายไปรักษาก่อนจะเสียชีวิตคาบ้านพักยกครัวขอขอบคุณข่าวสดออนไลน์หากท่านชอบวิดีโอนี้โปรดกดไลค์และโปรดกดติดตามช่องข่าว 1 นาทีเพื่อไม่พลาดข่าวสารประจำวันขอบคุณครับ